เดียวไม่ค่อยได้นะเพลงเดียวเองผมเหงาแล้วพี่ชายครับพี่ชาย
ครับผม
เราร้องคู่กันดีกว่า
เอ้ยจริงเหรอ ไม่คุณยังเหลือเพลงเดียวอยู่ไหมเหรอ
มันมันมีอีกไม่มีแล้วผมอยากร้องคู่กับคุณแล้ว
อะไรครับเนี่ย ผมอุตส่าห์แบบกำลังเย็นๆอยู่ โหเผลอแป๊บเดียวนี่คุณได้ทุนการศึกษาเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับผมช่วงนี้ก็ เอ่อกำลังเรียนอยู่ฮะ
อ๋อเรียนปริญญาโท
ครับ
ก็คิดว่าเตรียมไว้
ส่งไวไม่รู้จะไปเรียนทางไหนครับผมครับผม
อ่ะมาลองคู่กัน
เราเราคู่กันคุณเอาออกแล้วอ่ะแล้วก็
ผมถ้าผมไม่เอาออกจริงๆผมอยากจะห้อยไว้นั่นแหละแต่ถ้าผมไม่เอาออกผมว่าหน้าเหงื่อเหงื่อจะเยอะ
อ่า เหงื่อจะเป็นแบบผม อ่ะคุณจริงๆแล้วคุณไม่ได้ขึ้นมาน้ำพุกระเด็นมาหาผมแค่นั้นเองไม่ใช่เหงื่อผม
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
ดูพี่ชมพูเป็นตัวอย่างนะฮะ
ยังไงเหรอฮะ
เดินเข้าไปเปียกซอกไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ อะไรข่าวว่าเขาลงไปโซนข้างล่างป่ะครับ
เขาเขาไปทำอะไรมานะ
เขาลงไปโซนข้างล่างมา
จริงป่ะ
ใช่เขาเดินทั่วเลย
เขาน่ารัก
อ่าใช่ <laughs> เอาสนุกกันเลยดีกว่าครับผมมา
โอเคครับ
ไป เราได้ชื่อน้องนะครับ มองถึงจานและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าจะเป็นดังหมอกหรือควัน ก็ช่างงดงามและทำให้เยือกเย็น แสงที่เย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา
ช่วย
ก็คงจะทำให้เสียน้ำตา ฉันอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันก็ฉันไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
สวัสดีเพื่อนกระสูบด้วยนะครับผม
จากสุพรรณบุรี
จากสุพรรณบุรีครับ
นู่นครับกันสูบนั่นอีกคนนะฮะ
อ้าว สวัสดีผู้จัดการพี่หนึ่งจักรวาลด้วยนะ
ให้เยือกเย็น แสงที่เย็นสบาย ยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาเข้าในตาเรา คงจะทำให้เสีย
ช่วยกัน
เธอเป็นยังไงฉันอยากรู้
อุ้ยสุดยอดเลยแก๊งเนี้ย
เธอไม่ออก
ร้องเป็นทุกเพลงเลยอะ
เธอคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นจึงหมอกแล้วและบางครั้งจะเป็นเหมือนควัน ฉันว่าฉันไม่มั่นใจ ฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ ที่เตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
เดินไปได้ไหมครับแม่
ต่อกันเลยครับต่อกันเลยครับ
ขอบคุณครับ